สวัสดีครับ ร้านสาวน้อยบิ๊กไบค์ครับผม วันนี้ไปชมเจ้าฟีโน่นะครับ ตัวเกียร์แยกครับ ชมสภาพภายนอกครับ รถสวยเดิมๆนะครับ พร้อมใช้เลย ประมาณนี้ครับ เครื่องมันเย็นนะ เครื่องดีครับ เครื่องดี ปิดเป็นมาเลยครับคันนี้ สวยครับ สภาพสวยครับ ชิ้นดำก็ยังดำอยู่นะ ดำอยู่ อ่า ดำอยู่ ครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ